เอาละค่ะมาคุยกันต่อกับรายการ News Hour ชั่วโมงข่าวสุดสัปดาห์นะคะอ่ะก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราขอไปแตะๆเรื่องของการประชุมเอ่อเอเปกสักนิดนึงเอาขอไปแวะที่อาเซียนก่อนละกันนะคะซึ่ง ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาก็เดินทางถึงยังกรุงพนมเปญเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะคะก็เตรียมเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียตะวันออกที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพค่ะโดยจะเน้นย้ำถึงพันธกิจของอเมริกาในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกรวมไปถึงการธำรงไว้ซึ่งกฎระเบียบสากลในทะเลจีนใต้ท่ามกลางการแข่งขันกับชาติมหาอำนาจในภูมิภาคอย่างจีนอันนี้เป็นรายงานที่ผู้จัดการออนไลน์เขาลงเอาไว้นะคะซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนมาถึงกัมพูชาหลังจากที่เพิ่งจะประชุมที่ชามเอลชีคที่อียิปต์เป็นการประชุมคอปยี่สิบเจ็ดจบนะคะ ซึ่งในคราวนี้เนี่ยก็มีกำหนดหารือทวิภาคีร่วมกับผู้นำกัมพูชาญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะคะก็เป็นแบบ คู่กันนะคะก็คือเดี่ยวต่อเดี่ยวกับกับกัมพูชาแล้วก็สหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้นั่นเองค่ะอันนี้ก็ เป็นบรรยากาศของที่กัมพูชาซึ่งอย่างนายกลุงตู่เอง วันนี้เนี่ยท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็เข้าร่วมประชุมกับประเทศ ผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนเก้าประเทศซึ่งไม่มีเมียนมานะคะจริงๆสมาชิกอาเซียนมีสิบประเทศแต่ว่าต้องตัดเมียนมาออกไปค่ะ ก็ในโอกาสที่ มีวาระครบรอบสามสิบปีความสัมพันธ์อาเซียนและอินเดียนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นวงประชุมเวทีหนึ่งนะคะแล้วก็นอกจากนี้นายกก็กล่าวถ้อยแถลงในการประชุมประชุมอาเซียนออสเตรเลียครั้งที่สองก็ย้ำความสัมพันธ์ของการเสริมสร้างความร่วมมือภายใต้หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบ รอบด้านพร้อมใช้ประโยชน์จากกลไกความร่วมมือที่มีอยู่เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและความยืดหยุ่นในการรับมือกับความท้าทายต่างๆนั่นเองอ่ะอันนี้ก็ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะในวงประชุมที่กัมพูชา ก่อนที่จะมาเอเปกที่ที่บ้านเราในสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะ ทีนี้การประชุมเอเปกตอนนี้บ้านเราเองก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมต่างๆนะคะซึ่ง ใน Facebook Page ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้โพสต์เชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมต้อนรับแขกผู้มีเกียรติสำคัญที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ก็มีเนื้อหาสาระ ก็เชิญชวนนะคะให้คนไทยนี่ก็ ร่วมกันต้อนรับแขกที่มาในอาเซียนการประชุมเอเปกในครั้งนี้ทีนี้เรื่องของการเตรียมความพร้อมพี่โสวันนี้ก็มีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะผู้ว่ากทมก็ให้สัมภาษณ์กรณี ว่าในช่วงการประชุมเอเปกจะมีการจัดเหมือนกับจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยในพื้นที่สีลมอย่างสีลมอย่างไร คุณชัชชาติบอกว่า ได้มีประกาศว่าให้อยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็คือหาบเร่แผงลอยไม่ได้เพิ่งมีวันนี้แต่มีมานานฉะนั้นก็ต้องดูให้เป็นระเบียบ และพยายามดันให้ไปอยู่ในจุดผ่อนผันค่ะและหากจะถามว่ากวาดให้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอเรียนว่าคงต้องใช้เวลาเราไม่ได้ใช้วิธีไม้แข็ง ขั้นแรกก็คืออย่าให้เกิดความสกปรกรกรุงรังและประชาชนต้องเดินได้ทั้งนี้นโยบายเราเนี่ยไม่ให้เพิ่มหาบเร่แผงลอยเราไม่ได้ให้อิสระ เรากดดันตลอดแต่จะมีบางรายที่ทำมานานก็ต้องให้เวลาเขานะคะแล้วก็ถามว่าในพื้นที่ที่เป็นเส้นทางนำขบวนของรถผู้นำต่างๆนี่จะต้องขอความร่วมมือหรือเปล่าในช่วงนั้นจะทำอย่างไร ผู้ว่าชัชชาติบอกผมว่าเราไม่เน้นเรื่องผักชีโรยหน้าเพราะในแง่ที่ว่าถ้าทำก็ทำเพื่อคนไทยเราไม่ได้ทำเพื่อให้ต่างชาติรู้สึกว่าเมืองไทยสะอาด ไม่ได้สาระสำคัญมากถ้าทำก็อยากจะให้คนไทยเดินสะดวกเรื่องความสะอาดเรียบร้อยผมว่าก็เป็นทุกเมืองผู้นำเขาผ่านไม่รู้กี่สิบเมืองแล้วเขาก็มาในช่วงที่ไม่มีประชุมเขาก็เห็นสภาพฉะนั้นในแง่หนึ่งก็คงทำให้สะอาดขึ้นแต่หัวใจหลักคือทำเพื่อคนกรุงเทพที่ใช้ถนนไม่ใช่สาระสำคัญขนาดต้องเคลียร์หาบเร่แผงลอยเพื่อให้ผู้นำต่างชาติรู้สึกว่า รู้สึกดีว่าบ้านเมืองเราสะอาดผมว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริงค่ะเออนี่ผู้ว่าชัชชาตินะก็ก็เรียวดีเนาะพี่โสเนาะ
นะ
<laughs> เรียวนะเรียวนะ
คือ คือคุณจะไปทำให้มันผิดแผกจากธรรมชาติทำไมล่ะใช่ไหม
ค่ะเนาะอืม
ธรรมชาติเป็นเช่นนี้คุณจะไปจัดระบบระเบียบคือคือประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้แหละ
ผักชี
นะ อย่างอย่างอินเดียเขาไปอินเดียเขามีประชุมอะไรเขาก็ไม่เห็นจะต้องโอ้โหไล่วัวไล่ครัวไล่วัวอย่างนอกถนนเมื่อไหร่ก็เปล่า
<laughs> โอ้ย ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ขี้วัวขี้ควายก็เป็นสภาพที่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
จะไปจัดชงจัดฉากไอ้สร้างอะไรผักชีโรยหน้าให้ทำไม นะ
อืม
เนี่ยเราจะเป็นแบบนายพลโพเทมกินของรัสเซียสมัยยุค จากพัฒนีคาติเรเนียคาติเรนาทำไมใช่ไหม
ค่ะ
ที่จัดฉากสร้างภาพให้เห็นว่า
อืม อืม
ทุกอย่างดีหมดเมื่อคราวที่แล้วจำได้ไหมว่าตรงสลัมคลองเตยมีภาพเขียนไปตั้งโชว์ปิดบังไม่เห็นสลัมตรงไอ้ไอ้อะไรวัดไอ้หนองไผ่ตรงนั้นน่ะนะ
จริงเหรอ อ๋อ
ตอนนั้นน่ะคราวที่แล้วไง
ค่ะ
นะตอนประชุม World Bank น่ะเอาเอาภาพเขียนไปตั้งปิดกั้นไม่เห็นสลัมตรงคลองเตยนะมันเป็นการจัดฉากโอเคมันไม่ดูน่าเกลียดแต่ว่าคุณเสร็จแล้วพอพอความเป็นจริงออกมาพอเลิกประชุมเขาก็มีสภาพเดิมออกมาเห็นชัดเจน
อืม อื มค่ะนะเอ่อพี่โสแต่ว่าบางจุดนี่
นะ นะ อืม
ก็ ไอ้นี่คงเรียกผักชีไม่ผักชีไม่รู้อะวันนี้เห็นเขาแชร์กันมาอยู่รูปหนึ่งเอาให้พี่โสดูหน่อยนะคะ คือบอกว่าการเป็นเจ้าภาพเอเปกก็มีข้อดีเหมือนกันเพราะว่า เอ่อโอ้โหแบบ ทางม้าลายอะ ชัดขึ้นมาเลยอะ <laughs> เดี๋ยวรูปพี่โสดู
อ๋อเหรอ อ๋อ
คือแดงอย่างก็ไม่ใช่เมืองไทยอ่ะพี่โส ไม่เคยเห็นทางม้าลายขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวให้น้องฟิล์มเอาภาพขึ้นมาให้ดูนะ
อ๋อ
มันก็ชัดดีอ่ะ
เหมือนเหมือนแยกชิบเหมือนเหมือนแยกชิบูย่าที่โตเกียวแล้วมั้งเถอะ
อะไรอย่างนั้นน่ะ บิ๊กเบิ้มเริ่มเทิมเลยนะ
ฮะ
แล้วก็แดงคือแบบว่า
อ่าเหมือนเหมือนแยกชิบูย่าที่มีทั้งสี่สี่สี่ที่สี่ทิศเลยเนี่ย
เดิน อ่าฮะ ใช่นะ หาภาพเจอไหมน้องฟิล์มนะคะ เดี๋ยวให้ฟิล์มเอาขึ้นมา กำลังหา <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
อ่า
แต่เชื่อว่า
อ่ากำลังหาเจอฮะ
อ่านี่ไง
เอาภาพชิบูย่ามาก็ได้ชิบูย่าเหมือนกัน
พี่โสเห็นไหมคะ อ่ะ ทางฝั่งพี่โสมองได้หรือเปล่า
โอ้โห
อันนี้
เออเห็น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 ผมเห็นเห็นเห็น
เห็นนะคะอืม นี
อืม่ เออ
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยคือแยกอะไรนะ อาจจะเป็นแถวแถวตรงราชประสงค์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
เออ
แต่ว่ามันเป็นเช่นนี้ค่ะพี่โส
คือ คือทำไม คือคือผมไม่เข้าใจตรงที่ว่าทำไมเราต้องเป็นสีแดงนะประเทศไทยมันเป็นอากาศร้อนไง
ค่ะ
สีแดงคือสีที่ร้อน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือที่อื่นเขาก็ขาวดำขาวดำขาวดำใช่ไหมล่ะทำไมเราไม่ทำขาวดำล่ะ
อ๋อ ค่ะ
สีแดงเวลาสีแดงเวลามันมันจางมันจางเร็วนะ
ค่ะ
แล้วอากาศก็ร้อนด้วยสีเรามองไปมันดูร้อนระอั่วนะ
อ๋อ ใช้ขาวดำก็ได้
เห็นภาพอย่างนี้ยังร้อนเลย
เออ
ขาวดำก็ได้
เออ แต่ทาชัดๆหน่อยอืม
ถ้าคุณจะเอาดีคุณไปดูคุณไปคุณไปดูใน Google แล้วก็เปิดแยกชิบูย่ามาดูอ่ะทางมาลายขนาดมันคือมาทั้งทั้งสี่ด้านเลยนะ
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่ เขาก็ขาวดำ
เออ เอาสิใช่
แต่เส้นเขาใหญ่ เขาแบบเส้นเขาแบบชัดอ่ะ
ใช่
อ๋อค่ะ
ฮะแต่คนเขาเดินเยอะของของเราคนเดินไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าอากาศมันร้อน
<laughs> ใช่
กรุงเทพไม่ใช่เมืองที่คนเดิน
ค่ะ เอิ่ม ตรงนี้คือแถวชิดลมค่ะ อันนี้ โปรดิวเซอร์เราไปตรวจสอบมานะคะ ก็เอายกตัวอย่างมาให้ดูนะ
อ๋อ
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจุดอื่นๆนี่มีแบบ แบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะ
อ่าดีละดีละก็คือถ้าไม่มีงานเอเปกคงไม่ทำอ่ะ
ดีแล้วเนาะ เออ ใช่ นี่ไงก็ถึงบอกว่าก็ดีเหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นเจ้าภาพทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยากจะให้ถนนเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันมันอยู่ที่การจัดซื้อจัดจ้างด้วยไง
อ๋อ ค่ะค่ะ อ่ะ
เป็นการใช้งบด้วย
อ่ะ ค่ะ นะ อ่ะ พี่โสมาที่การเมืองกันบ้างนะคะ เอาไปเป็นเรื่องที่เมื่อสักครู่เกริ่นไว้ก่อน อยากให้พี่โสเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะ ที่ของผู้จัดการออนไลน์ที่เขาลงเนี่ย สกู๊ปอะ บอกสามตอบวกหนึ่ง ตู่ตุ๋ย
อ๋อของ
ไตรรงค์
ตู่ตุ๋ยไตรรงค์ใช่ไหม
ใช่ แล้วบวกอีกหนึ่ง บวก บวกอีกหนึ่งในนี้เขาเขียนว่าใครรู้ไหม เต้เปือก <laughs>
อ๋อ
เต้เปือก
เตเตอร์เนี่ยเต้เต้เตอร์เนี่ยเขาอยู่หลังฉากนานแล้วไงเขาจะขอคือคือเขายังคิดว่าตัวเองมีราคาอยู่ยังเป็น
ค่ะ
king maker
อืมค่ะ
อยู่นะเพราะตอนนี้เขารอดจากคดีโรงพักไปแล้วใช่ไหมล่ะก็ถือว่าโอเค
ค่ะค่ะ ค่ะ
สบายใจไปเปลาะหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะ
อืม
ก็ก็พยายามจะสร้างสร้างผลงานอีกครั้งหนึ่งโดยการที่ไปตั้งประชาธิปัตย์สองขึ้นมา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็คราวที่แล้วนี่เขาก็พาหม่อมเต่าเดินขาลากนะทั่วกรุงเทพมหานครได้มาห้าเสียงจำได้ไหม
จำได้
แม้แต่การเลือกตั้งที่สุราษฎร์เขาก็แพ้
อืม
ครั้งนี้ก็ยังไม่ละความพยายามก็มาตั้งประชาธิปัตย์สองโดยที่ดึงคุณพีรพันธ์แล้วก็ลูกเลี้ยงของตัวเองคุณเอกนัฏมา
ค่ะ
และล่าสุดก็ดึงคุณไตรรงค์มา
ค่ะ
ในวัยเจ็ดสิบแปดปีมาให้คุณประยุทธ์ตั้งเป็นที่ปรึกษาคือตำแหน่งเทกระโถนนั่นแหละเงินเดือนก็ไม่มีเลยนะ
อืม ค่ะ
เงินเดือนก็ไม่มีเลยนะคุณ
ค่ะ
คือเห็นคุณไตรรงค์ไม่มีราคาเลยไม่ตั้งเงินเดือนให้
อืม ให้แต่ตำแหน่ง
นะ แล้วแล้วผมก็พูดแต่เมื่อวานแล้วคุณประยุทธ์ไม่เคยปรึกษาใครเลยคุณตั้งไว้เพื่ออะไร
อืม อืม <chuckles> เออ
ถึงถึงมีคนให้คำปรึกษาก็ไม่ฟัง
<laughs> เออ ตั้งที่ปรึกษาแต่ไม่ได้ฟัง
นะ
ไม่ได้ขอคำปรึกษาอะไรหรอก ไม่ได้ฟังเขาหรอก
เพราะว่าประชุมประชุมครม.ก็พูดอยู่คนเดียวประชุมสอชก็พูดอยู่คนเดียวแต่ประชุมไอ้ไอ้ที่อะไรที่ไอ้โควิดอ่ะ
ศูนย์โควิด
ก็พูดอยู่คนเดียว
ค่ะ
ก็พูดอยู่คนเดียว
ค่ะ
นะใครออกความเห็นใครค้านอะไรก็ไม่ได้เก่งอยู่คนเดียวไงฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมีที่ปรึกษาเลยเลยแต่ตั้งให้ดูว่าโอเคเป็นการเตรียมพร้อมที่คุณประยุทธ์อาจจะเป็นลงที่นั่นน่ะพรรค
อืม ค่ะ รวมไทยสร้างชาติ
พรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะว่าทางพลังประชารัฐเขาก็ไม่เอาแล้ว
ค่ะ
แล้วพลังประชารัฐตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่อ่อนล้าเหลือเกินนะลุงก็อ่อนล้าลุงป้อมก็อ่อนล้าด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะ กระสุนกระสุนก็อาจจะไม่มากเหมือนแต่ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกพรรคก็ก็ถ้าเป็นถ้าเปรียบเป็นต้นไม้ตอนนี้นะ
ค่ะ
ต้นไม้พลังประชารัฐก็เหมือนกับต้นไม้ที่เริ่มจะเริ่มผุแล้วก็ใบไม้ร่วงแล้วไงนกกาก็บินมาแวะขี้เยี่ยวใส่แล้วก็ไป
โอ้โฮ
นะ
อืมอืม
อ่า อ่อนล้าเลยทั้งคู่เพราะว่าหลายๆฝ่ายก็ได้เริ่มตีจาก
ค่ะอืม
นะ อย่างคุณสุชาติชมกลิ่นนายกเนี่ยก็คงจะมาอยู่กับคุณประยุทธ์ถ้าคุณประยุทธ์มาอยู่ที่อ่ามาที่สามต่อที่ว่านี้
สามต่อ สามต่ออืม
นะ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยแน่นอนละเป็นการแยกทางกันเดินเพราะอำนาจมันมันไม่เข้าข่ายใครทุกคนต้องการอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณประยุทธ์เสพติดอำนาจมานานแล้วด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นก็การจะลงอย่างง่ายๆคงจะยาก
อืม ค่ะ
ฉะนั้นอยากจะขอเป็นต่อให้นานที่สุด
อืม
อย่าลืมว่าถ้าเขาถ้าเกิดมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นะ
ค่ะ
อาจจะแปดปีอาจจะไม่มีข้อจำกัดเรื่องนี้ก็ได้คุณประยุทธ์เป็นต่อได้นะฉะนั้นน่ะใครคิดจะแก้ไขรัฐธรรมนูญดูให้ดีก่อนว่าข้อจำกัดห้ามนายกเป็นติดต่อกันแปดปีเนี่ยขนาดมีบทเขียนอย่างนี้ยังนับเลขแปดไม่เป็นเลยนะถ้าคุณถ้าคุณไม่ดูให้ดีๆแล้วคุณอาจจะโละทิ้งไปเลยว่าให้แปดปีเขาก็อยู่ต่อได้เป็นมหามหาเดชอยู่ยี่สิบกว่าปีได้เลย
อืม ชั่วนิรันดร
เออชั่วนิรันดรนี่แหละชั่วกาลประวัติศาสตร์เลย งั้นก็ต้องต้องต้องรอเขารอจังหวะนี้อยู่เหมือนกันนะว่าเออไปผลีผลามแก้รัฐธรรมนูญไปปุ๊บเกิดไม่มีข้อบังคับเลือกแปดปีข้อห้ามแปดปีเขาก็อยู่ต่ออีก
อืม อืมยกออกอืม ค่ะ อ
นะฉะนั้นลุงป้อมถึงบอกว่าเฮ้ย
ืม
มันต้องถึงเวลาที่ต้องสกัดของกอขอกูมั่งสินะ
ค่ะ
นะขอกูมั่งฉะนั้นก็สองลุงก็ต้องจากกันไปเพราะว่าทั้งฝ่ายก่อนหน้าแล้วก็มีคุณวีรกรเอ่ยคุณนิโรธเอ่ยออกมาขับสายได้ส่งแล้วลุงป้อมก็ด่าส่งท้ายมาอยากไปก็ไปใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วคุณสันติพร้อมพัฒน์ก็มาสำทับอีกทีหนึ่งนะแต่ลุงป้อมเองก็เป็นลำบากอะเพราะว่า
อืม
พลังประชารัฐก็ไม่รู้ว่าจะจะได้เสียงมากขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ใน ในสกู๊ปชิ้นเนี้ยนะคะ พี่โสเขาก็พูดกันอยู่ อยู่ มีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือ คือที่เรามองมองกันว่าพลังประชารัฐ ไม่เอาลุงตู่เนี่ยนะ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่ง เฮ้ย เผลอๆมันกลายเป็นว่าลุงตู่เนี่ยหานั่งร้านใหม่มากกว่า คือเขา บอกประมาณนี้นะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขายกเรื่องโพลต่างๆที่ว่าถ้าไปดูในแต่ละภาคอ่ะ เอ่อ เมื่อถามว่าตัว ตัวนายกจะเป็นใครกับเมื่อถามว่าพรรคอ่ะ ปรากฏว่าอันดับ หรือว่าเปอร์เซ็นต์น่ะของนายกลุงตู่เนี่ย สูงกว่าพรรคพลังประชารัฐ ก็คือเหมือนที่พี่โสพูดว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองมันก็ผุกร่อนลงไปเรื่อยๆ คือคะแนนนิยมอะไรก็แบบ อยู่ท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ซึ่งอาจจะเป็นภาพที่เราที่มันเกิดขึ้นจริงๆ คือ พลังประชารัฐไม่ใช่ว่าเขี่ยลุงตู่ออกมาก็ได้ แต่ว่าลุงตู่นั่นแหละมองหาโอกาสความเป็นไปได้ ใหม่ๆ เอ่อ นั่งร้านใหม่ๆอ่ะพี่โสเพื่อที่จะต่อออกไปได้อีกสักวาระ อีกสักสองปีก็ยังจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขียนประมาณนี้นะคะ ค่ะ
อ่าก็ก็ก็ต้องดูว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะได้ถึงยี่สิบห้าเสียงหรือเปล่า
อ่า ค่ะ
นะแล้วถามว่าจุดขายก็คืออะไรจุดขายมีอะไรอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
นะ ลุงกำนันจะมีบทบาท ผลักดันให้ให้พรรครวมไทยสร้างชาตินี่ ได้หรือแล้วคุณประยุทธ์ที่ถามเป็นจุดขายเหรอถามจริงอ่ะ นอกจากติ่งคุณประยุทธ์แล้วเนี่ยโพลทุกโพลไม่เคยไปคุณประยุทธ์นี่ มาหลังจากที่ไม่ไม่คิดจะเอาใครเป็นนายกด้วยซ้ำไป
อืม
ตอนหลังๆแพ้กระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งแพ้กระทั่งคุณพิธาแพ้กระทั่งคนที่ไม่ต้องการใครเป็นยังไม่รู้จะเลือกใครนะแล้วมาคุณประยุทธ์
พิธา อืม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านู้นเมื่อจะโพลอะไรเรื่องความสำเร็จต่างๆนานาเนี่ย ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือมีคะแนนพิศวาสปริ่มให้เต็มที่อยู่แล้วอาจจะเต็มที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ อืม อืม จะอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นจุดขายเหรอ
นะ
ใช่ไหม <chuckles>
ไม่ใช่เป็นจุดขายก็ก็อาจจะเป็นเอ่อ คุณจะเอาอะไรไปอ้างหรือผลงานอะไรล่ะคุณอ้างบอกคุณสามารถสร้างคนจนให้มากถึงยี่สิบสองล้านคนเนี่ย
อืม อืม
คุณสามารถกู้คุณเป็นนักกู้สิบทิศ
โอ้
ที่กู้ได้มากที่สุด
โอ้โฮ
คุณสามารถสร้างหนี้ครัวเรือนให้คนไทยได้ถึง แปดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แค่นั้นหรือ
อือฮึ ค่ะ
นะ
โอ้โฮ น่าภูมิใจไหมนั่น
ถามเลยว่า แล้วที่เขาเรียกว่าผมสามารถอวยให้นายทุนใหญ่ไม่ใช่ไฟฟ้าสุรา เรื่องของค้าปลงค้าปลีกทั้งหลายแหละนะให้
ค่ะ
มั่งคั่งร่ำรวยได้
ค่ะ
นะ งั้นเหรอ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าแน่นอนล่ะทางกลุ่มทุนใหญ่ต้องการให้คุณประยุทธ์เนี่ยเป็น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 ผู้นำ รัฐบาลต่อไปเพราะว่า เขาต้องการพึ่งคุณประยุทธ์ในนโยบายต่างๆและความอยู่รอดของธุรกิจของเขาด้วยความต่อเนื่องธุรกิจของเขาด้วยไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าสุราค้าปลีกอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะนะ
นะ
ก็ ยี่สิบห้า เสียงนะคะ ยี่สิบห้า ที่นั่งถึงจะมีสิทธิ์ที่จะ เอ่อ เป็น เอ่อ เสนอชื่อเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะให้ไปโหวตกันนะ แต่เขาก็แซวตบท้ายบอกว่า ต้องนับเลขให้เป็นนะ ยี่สิบห้า นะ คือถ้าไม่เก่งเลข <chuckles> เดี๋ยวนับพลาดอีก <chuckles> ว่ามันจะไม่ถึง ยี่สิบห้า อะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีบางมุม
อ่าใช่
บางมุมเขามองอย่างนี้ด้วยนะคะพี่โสว่า คือดูแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนกับว่า เอิ่ม อาจจะมีทาง ทางออกทางเลือกใหม่ๆ แต่ก็อย่าลืมว่า นักการเมืองหูระดับแบบ นี่คือระดับซีเนียร์มากๆ อดีตประชาธิปัตย์ที่เป็นซีเนียร์มากๆ อะไรอย่างเงี้ย เอิ่ม ก็ เอ๊ะ ตกลงแล้วคือมันจะถึงฝั่ง ฝั่งฝันหรือเปล่า อะไรแบบนี้ คือลุงตู่อาจจะยังไม่รู้ถึง อ่า พิษสงของนักการเมืองแบบ ระดับแบบสุดๆ อะไรอย่างเงี้ย พี่สมบางคนเขาก็มองอย่างนี้นะ ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือจะกลายเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ พี่โส
เออมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับว่าอ่า
ค่ะ
คือ คือคือถูกหลอกเอามาเชือดก็มี
<laughs> นะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะอืมเป็นอะไรก็เป็นไปได้ไปหมดอืม
นะถูกหลอกมาเชือดก็มีเป็นไปได้เป็นไปได้นะ ถูกหลอกมาเชือดก็มี
ค่ะ
แล้วก็อ่าโอคือตอนนี้ถ้าถ้าคุณประยุทธ์จะออกมาอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติก็ถือเป็นความเสี่ยง
ค่ะ
นะแล้วจะอะไรไปขายล่ะ เอาอะไรไปขายรวมไทยสร้างชาติเนี่ยชื่อก็ฟังยากนะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็โพลแต่ละครั้งออกมาในกรุงเทพมหานครก็มีแต่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล
อืม อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจะไปขายที่ไหนอ่ะ
ค่ะ อืม
ขายที่ไหนโอเคลุงตู่เป็นปาร์ตี้ลิสต์ได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะ ไม่ได้เบอร์สองเบอร์สามถามว่าจะได้ยี่สิบห้าเสียงเลย
อืม
มันโอ้โหมันดูมันณเวลานี้มันยากอ่ะ
อืม พี่โสแต่เขา
ยากจริงๆ
แต่เขาว่าเขาจะมีสสของพรรคอื่นๆเนี่ย เขาก็จะแห่กันมาอยู่พรรคนี้ไง คือรวบรวม
อ๋อก็มี
คล้ายๆเหมือนพลังประชารัฐแรกๆแหละที่รวบรวมเอาคนนู้นคนนี้คนนั้นมาเนี่ย
ก็ใช่ไง
มาอยู่กับพลังประชารัฐ เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นสูตรนั้นหรือเปล่า
ก็ ก็ก็คงก็ก็คิดได้เหมือนกันแต่ถ้าทำไม่ได้ด้วย
ค่ะ
นะคิดจะคิดได้
ค่ะ
นะ
อืม
แต่ทำไม่ได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
คนที่จะมาเนี่ยนะก็ถามว่ามาจากไหนล่ะ
อืม
เอามาจากไหนมาจากพลังประชารัฐเหรอ สุชาติชมกลิ่นนายกเหรอ
เอ่อ พลังประชารัฐส่วนหนึ่ง ประชาธิปัตย์ปัจจุบันส่วนหนึ่ง
อ่ายังมี
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
ประชาธิปัตย์ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่ายังไงก็ต่ำยี่สิบ ยังไงก็ต่ำยี่สิบไม่มีรอด
เออ ค่ะ ก็บางส่วนที่บอกว่า
นะไม่มีดีกว่านี้
บางส่วนก็บอกว่าจ่อว่าจะย้ายมาพรรคนี้อย่างเช่น คุณรังสิมาอย่างเงี้ย คือสอแววคงจะมา แต่เธอก็อ้างว่าเดี๋ยวขอไปทำโพลก่อนว่าประชาชนว่าอย่างไร หรือแม้กระทั่งสสผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่า
อ๋อ
เป็นหนึ่งใน ผู้สมัคร ของนครศรีธรรมราชอ่ะมีทั้งหมดเก้าเขตแล้วก็ประชาธิปัตย์เขาเนี่ยวันนี้เขาเปิดตัวแต่ปรากฏว่า เปิดได้แปดเขตจากเก้าเขต อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันพลิกมันพลิกได้อะคืออาจจะเกิดกระแสเลือดไหลออกไหลออกแล้วไปอยู่ที่พรรคนี้หรือเปล่า ที่วันก่อนคุณชวนก็แบบว่า ว่าว่าแรงๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ นะอัน
คือคือคุณชวนน่ะก็ไม่ได้ทำไงก็ยังดีที่ตัวเองเป็นประธานสภา
ค่ะ
ถ้าไม่เป็นก็คงจะลาออกเป็นสมาชิกพรรคคือคือความที่เป็นหัวหน้าพรรคมานานนะ
ค่ะ
คงต้องทำใจยอมรับอ่ะ
อืม
เพราะคุณก็วงในก็บอกคุณชวนก็ไม่ปลื้มกับคุณคุณจุรินทร์ นะแล้วเมื่อวานคุณคุณคุณอภิสิทธิ์ก็ไปกินข้าวกับเสี่ยหนู
อ่าใช่
นะ
ค่ะ
กินข้าวเสี่ยหนูแล้วก็มีข่าวว่าคุณ คุณหมอตีอ่ะจะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย นะ
สาธิตคุณสาธิต
นะคุณสาสา
สาธิตปิตุเตชะค่ะ
ปิตุเตชะนี่แหละ คือคือการที่คุณอภิสิทธิ์กับคุณเสี่ยหนูเป็นนั่งกินข้าวกันก็เพียงแค่ว่าหนึ่งเขาเป็น นักเรียนในไอ้นี่สาธิตจุฬาด้วยกัน
อ๋อแค่นั้นนะ
คุณอภิสิทธิ์รุ่นรุ่นก่อนปีหนึ่งคุณอภิสิทธิ์อายุห้าสิบอายุห้าสิบ
อืมอ๋อ
แปด
ค่ะ
คุณเสี่ยหนูอายุห้าสิบเจ็ดต่างกันปีเดียว
เอาทันกันสิ
ทั้งสองคนที่มึงทั้งสองคนที่มึงกูด้วยกันมึงกูด้วยกันได้
โอ้
เขาเป็นสาธิตจุฬาด้วยกันไงเขามากินด้วยกันนี่แหละเออ
สาธิตจุฬาเหรอทันกันด้วยนะ ถัดกันแค่ปีเดียว
มึงมึงกูด้วยกันเนี่ย
อ๋อค่ะ
มึงกูด้วยกัน
ค่ะ
แล้วคุณสาธิตปิตุเตชะก็อยู่นั่นเห็นไหม
ค่ะ ก็เขาอยู่
ก็คงก็มีข่าวอยู่กับอยู่ไปอยู่กับเสี่ยหนูไง
เขาอยู่เขาอยู่สาธารณสุขเหมือนกันหมอหนูกับ
ใช่
หมอหนูกับหมอตี อ
ใช่
ื
ก็สาธิตก็อยู่ประชาธิปัตย์ใช่ไหมเขาก็ออกจะออกจากนี่แหละคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยตอนนี้ก็ไม่รู้ทำไงเพราะว่าอยากจะลาออกจากประชาธิปัตย์จริงแต่ว่าเกรงใจคนชวน
ม ใช่ค่ะ ค่ะอืม
คุณชวนก็กล้ำกลืนฝืนทนโอเคยังดีที่มีตำแหน่งเป็นประธานสภาก็ยังโอเคอยู่
ค่ะ อืม
เป็นตำแหน่งที่มีหน้ามีตาแล้วก็ได้รับการยอมรับ
ค่ะอืมค่ะ
นะ
เอ่อทีนี้มาดูที่ของประชาธิปัตย์บ้างนะคะวันนี้ที่ไปลงพื้นที่กันเนี่ยก็แหมมีแบบ เอ่อคุณจุรินทร์เขาก็ เนี่ยนะเปิดตัวผู้สมัครนู่นนี่นั่น แล้วก็ เอ่อแต่ที่แซบเนี่ยน่าจะเป็นคุณนิพนธ์บุญญามณี คุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยมีพูดอยู่ช่วงหนึ่ง บอกว่า บรรยากาศวันนี้เชื่อว่าคนที่ออกจากพรรคไปเนี่ยคงต้องขนหัวลุก เพราะบางพรรคที่ได้สสของประชาธิปัตย์ไปอาจจะมีการฉลองแต่คงต้องคิดใหม่ เพราะที่ได้ไปมีแต่วิญญาณ <laughs> บอกอยากให้ประชาชนรู้ว่าปรากฏการณ์เลือดไหลออกของประชาธิปัตย์ไม่ได้มีครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่เหตุการณ์นี้เกิดมาหลายครั้งในอดีต ยกตัวอย่างด้วยนะพี่โสยุคหนึ่งบอกพลตรีสนั่นขจรประสาทก็เคยลาออกไปตั้งพรรคใหม่ หรือนายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์และนายสุเทพเทือกสุบรรณก็เห็นมามากว่า
อ๋อก่อนหน้าก่อนหน้าสมัครสุนทรเวชเฉลิมอยู่บำรุงนะ
อืม ก็ออกจากพรรคนี้
เอ่อแล้วก็วีระมุสิกพงศ์
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นซ้ำไปนะเฉลิมพันธ์ศรีวิกรหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมช
ค่ะ
ออกจากประชาธิปัตย์เป็นนะไม่ธรรมดานะ
เออ
ใหญ่สวิตชาติอย่างนี้สมัยคุณนงดียังไม่เกิดอ่ะอ่ะ
ไม่เกิดเลย ไม่ได้เคยได้ยินชื่อ
อ่ะอ่ะธรรมนูญเทียนเงินพวกนี้อ่ะ
<laughs> โอ้โห
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
คือไหล
ที่ดูที่ว่ารุ่นนี้
ไหลออกไปเยอะแล้วใช่ไหม
คลื่นไหลออกสมัครสุนทรเวชนี่พอไหลออกปุ๊บไปเป็นหัวหน้าพรรคประชากรไทยสุดท้ายได้เป็นนายกใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะอ๋อ
ออกไปปุ๊บเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยสมัยของยุคของคุณธานีไกรวิเชียร
เออ อ๋อเอาก็ได้ดีอยู่นะ
ใช่ไหม คุณเฉลิมออกไปก็คุณเฉลิมไปก็ได้ดีหมดอ่ะได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยได้เป็นนั่นนี่นู่นรัฐมนตรียุติธรรมก็ได้เป็นใช่ไหม
เออ <laughs> อันนี้แบบว่า
อ่ะวิศวีระวีระมุสิกพงศ์ออกไปปุ๊บก็เป็นรัฐมนตรีคมนาคมเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยโอ้ยเป็นหลายอย่างเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนหลังก็มาติดคุกติดตาราง
อืม นั่นสิ
อันนั้นก็แต่ว่าอย่าลืมว่าประชาธิปัตย์ที่ว่าคุณนิพนธ์พูดถึงวิญญาณเนี่ยนะ
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ไม่เหลือแม้กระทั่งวิญญาณแล้วว่าขายวิญญาณไปนานแล้วจะบอกให้ฟังเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะตั้งสมัยคุณครัวไพวงศ์เป็นหัวหน้าพรรคมานะประชาธิปัตย์ขายจุดเดียวคือต่อต้านเผด็จการทหาร
อุ๊ย <chuckles> อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ออกจากหัวหน้าพรรคมาลาจากสสเพราะประเด็นนี้คือไม่ต้องการจะร่วมกับรัฐบาลเผด็จการทหาร
ซึ่งตอนนี้ อืม ประเด็นนี้ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ถึงยอมลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่คุณจุลินนี่เสียบเลย
ค่ะ
ฉะนั้นวิญญาณที่ว่าไปโดนขายไม่มีเหลือแล้ว
ไม่มีวิญญาณเหลือ เออ
จะไปขายไปต่อต้านเผด็จการทหารนี่คือไปจุดหาเสียงมาตลอดต่อต้านเผด็จการทหารประชาธิปัตย์ไม่เอาแต่ทหารเราโตประชาธิปไตยนั่นนี่ขี้คุยฟุ้งทั้งหลายแหละแต่คราวนี้เนี่ยไปซบอยู่กับท็อปบูธเนี่ยนะจะเอาอะไรไปขายต่อถามสิ
โอ้โฮ
ฮะ
เออ มิน่าได้ไปแต่วิญญาณ
ไปซบอยู่กับท็อปบูธแล้ว
ในประชาธิปัตย์
ก็เป็นไม่มีเหลือแล้ววิญญาณก็
วิญญาณก็ไม่เหลือ
เหมือนกับฟาวส์นะฟาวส์นะขายวิญญาณให้ปีศาจไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เขียนด้วยเกอเต้เนี่ยเขียนด้วยเกอเต้เนี่ยนะฟาวส์เนี่ยขายวิญญาณให้ปีศาจไปแล้ว
ใครเปลี่ยน อืม
เนี่ย อันนี้จะมีอะไรจุดขายอะไรจะเอาอ้างอะไรคุณงามความดีอะไรที่เหลือล่ะ
ค่ะ อืม เนาะ
และสำคัญที่สุดว่า
ค่ะ
ออกไปแล้วในคราวนี้นะถ้าหลุดไปปุ๊บนะปปชจะจ่อฟันคดีอะไรบ้างหรือเปล่า
อืม
ที่ลักษณะตะกุมตะกามนะเรื่องของ ถุงมือเรื่องของหน้ากากอนามัยอนามัยอะไรแหละที่มี
อืม
อันนี้ปปชก็รอเด้งอยู่เนี่ยตอนนี้
ค่ะ อืม
รอดูกันแล้วกัน
อืม เนาะ
นะ
โอ้โฮ
อำนาจมันมันหอมหวานจริงแต่มันไม่เข้าใครออกใครเหมือนกัน
อืม อืม <chuckles> โอ้โฮ
อันนี้ผมถึงเล่าให้ฟังวันนี้ไง
ต้องให้ระดับ
ว่ามันเป็นอย่างนี้
พี่โสอะถึงจะรู้ไส้รู้พุง <chuckles> บรรดานักการเมือง ต้องย้อนไปถึงแบบว่า
นะ
เสี่ย สี่สิบห้าสิบ ปีอย่างเงี้ย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ
อ่าใช่
ปีที่แล้วอย่างเงี้ย อะ อย่างคุณโสภณอย่างเงี้ยจำได้ถึงรู้ว่า
ใช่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 
อ๋อ กว่าจะมาถึงตรงเนี้ย คือ
อ่า
โอ้โฮ มันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเป็นรอบนี้ใช่ แต่ว่า
อ่า หากินตลอดกับการไม่ต่อต้านเผด็จการทหารหากินตลอด
เออ เออ แต่ตอนนี้ก็อยู่เกลือกกลั้วกันมา
โอ้โหโอ้โหตอนนี้ก็ตีกินสบายๆยอม
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ก็ถึงขนาดที่ต้อง
อืม ลาออกอะ
อะออกจากหัวหน้าพรรคแล้วลาจากสสด้วย
อืม ค่ะ
คิดดูสิ
อืม <chuckles>
เพื่อต้องการรักษาวิญญาณที่ว่าที่เก่าแก่นะแต่ว่าก็มีคนเอาวิญญาณไปขายให้ปีศาจไปแล้วอ่ะ
<chuckles> อืม อืม แล้วเหลืออะไร
นะ
ไม่เหลือแม้กระทั่งวิญญาณ
ไม่เหลือ ไม่เหลือต่อไปก็จะไม่เหลืออะไรก็เหลือจะต่ำจะต่ำยี่สิบจะต่ำสิบกันเองตอนนี้
ก็เป็น ซาก อ๋อ ค่ะ <chuckles>
พูดอย่างนี้แฟนของประชาธิปัตย์คงไม่ชอบขี้หน้าผมนะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ท่านก็รอดูกันแล้วกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
อืม ค่ะ
ถ้ามันดีจริงแล้วคนหนีออกจากพรรคทำไมอ่ะถามง่ายๆจะไปหมดอ่ะ
อืม ค่ะ ไปหมด
คุณศิริวัลปราศจากศัตรูก็จะไปนะ
อา คุณรังสิมา
การตั้งการ เออเออใช่ก็ไปแล้วคนที่ยังทนอยู่เพราะยังไม่รู้จะไปที่ไหน
อา เออ
คนที่อยู่ทุกวันนี้ยังไม่รู้จะไป
ยกเว้นแต่ว่า ยกเว้นแต่ว่าประชาธิปัตย์ต้องเปลี่ยน เปลี่ยน ณ ตอนเนี้ยเปลี่ยน เปลี่ยนจาก
คือ คือจะกอบกู้ประชาธิปัตย์ให้คืนมาไม่ใช่ง่ายๆ
ใช่
ต่อให้คุณเอาอภิสิทธิ์กลับมาก็ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆเหมือนกัน
เออ อืม
เพราะว่า เอ่อมันมันมันต้องเปลี่ยนทั้งหมดอะไอ้ไอ้ระบบทั้งหลายแหล่ระบบ seniority ระบบอุปอาวุโส
ค่ะ
แล้วระบบภาคนะภาคภาคนิยมเลยนะ
ค่ะ
ภาคนิยมต้องเลิกอ่ะ
อืม อืม ต้องเปลี่ยนหมดเลย
ต้องเลิกภาคนิยมด้วย
อืม
ภาคนิยมด้วย
ค่ะ
นะ จะต้องบอกไม่ใช่พรรคสตอ
ค่ะ
นะ ต้องเปลี่ยนภาคนิยมด้วย
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะอืม
ต้องวางวางปรัชญาใหม่แนวใหม่ความนิยมใหม่ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม อืม
และหนึ่ง
ค่ะ
คุณจะสู้กับการเมืองคุณจะเอาการเมืองสะอาดไปสู้การเมืองสกปรกเขาได้หรือ
อืม
แล้วยิ่งเขียมเลยนะ
ค่ะ
ที่ที่ไม่สู้ไม่ใช่ว่าสะอาดนะคือเขียมเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย
เขียบ อืม จะเอาอะไรสู้ได้บ้าง
เขียมแล้วไม่แบ่งด้วย
<chuckles>
เขียนแล้วไม่แบ่งแล้วกินรวบด้วยอย่างนี้นะโอ้โหไปกันใหญ่เลยงั้นจบเลย
ก็ต้องเป็น เป็นแบบอย่างเงี้ย เกาะ เหมือนอะไรนะ เรือที่พี่โสเคยเทียบอะ บนเรือนะม
เออี
อ่า อ่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดได้ <chuckles> ไม่กี่
อ่าก็มีหนูกับแมงสาบ
<chuckles> แมงสาบ
หนูกับแมงสาบนะ
ค่ะ
นะที่ว่าเขาเรือใกล้จมก็วิ่งหาเศษไม้เศษอะไรที่เกาะลอยให้พ้นได้ได้
อืม
ถังถังถังเหล้าถังไวน์ถังไงนะ
ค่ะ
เศษไม้เศษเชือกก็อยู่เกาะให้ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอเคค่ะพี่โส โอ้ วันนี้แบบ สนุกสนานมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะ สำหรับรายการ News Hour Weekend นะคะ
ครับ
อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ หกโมงครึ่งนะคะ วันนี้พี่โสและนงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ